นะครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับก็จะเกี่ยวกับเรื่องสเก็ตนะครับ ก็ อย่างเช่น part ทั่วไปนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยฟีเจอร์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Fillet Chamfer Hole Extrude ต่างๆนะครับ แล้วก็ แต่ละฟีเจอร์นะครับ ก็จะต้องมีหน้าตัดสเก็ต ยกเว้นพวก chamfer พวก shell พวก fillet พวก draft อะไรพวกนี้ส่วนมากจะอยู่ในคำสั่ง modify นะครับ แต่พวกคำสั่งพวก create นะครับ พวก extrude revolve loft sweep coil ต่างๆนะครับ ก็จะใช้ การสเก็ต เพื่อเป็นหน้าตัดในการ สร้างฟีเจอร์นั้นๆนะครับ ก็เป็นหลัก ถ้าหากเราเปลี่ยนแปลงสเก็ตนะครับ เช่นเปลี่ยนแปลงเป็นสามสิบ ฟีเจอร์นั้นก็จะเปลี่ยนแปลงตามด้วย ดังนั้นนะครับผมคิดว่าการสเก็ตนะครับเป็นพื้นฐานที่สำคัญในการใช้งาน โปรแกรม Autodesk Inventor นะครับ คำสั่งสเก็ตนะครับจะมีอยู่ ด้วยกันสองแบบนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ Create ทู ดี Sketch กับ ทรี ดี Sketch นะครับ มาดูเรื่อง ทู ดี Sketch นะครับ ทู ดี Sketch ก็คือ เส้นต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น นะครับเป็นสเก็ตหนึ่ง เส้นต่างๆไม่ว่าจะเป็นวงกลม สี่เหลี่ยม แล้วก็เส้นตรงเนี่ยครับ ที่ถูกสร้างขึ้นบนระนาบสองมิตินะครับ อาจจะเป็นแบบปิดแบบนี้ หรือว่าเป็นแบบเปิด แบบเปิดแบบนี้ก็ได้นะครับ เรามาดู เมื่อเราสเก็ตเรียบร้อยแล้ว เราก็ใช้คำสั่ง Feature เพื่อให้เป็น ชิ้นงานสามมิตินะครับ นี่ก็คือเป็น เมื่อสร้างฟีเจอร์แล้วคำสั่งสเก็ตก็จะหายไปนะครับ เราก็จะดูได้นะตรงนี้ครับ Extrusion สอง ใช้คำสั่งสเก็ตหนึ่ง เราสามารถ โชว์ได้นะครับในคำสั่ง visibility แล้วดู หน้าตัดแบบเปิดนะครับ ก็สามารถใช้คำสั่ง extrude ได้นะครับ ตัวอย่างนะครับนะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ทางที่ดีนะครับ ผมคิดว่าควรใช้เป็น แบบ closed closed loop ครับแบบนะครับแบบปิด จะดีกว่านะครับ มาดูอีกอันนึงนะครับ ในเรื่องของ ทรี ดี Sketch ทรี ดี Sketch นะครับ ก็จะคือ สเก็ตที่เราสามารถสร้างได้อย่างอิสระในพื้นที่ พื้นที่สามมิตินะครับ ส่วนใหญ่จะใช้กับพวกฟีเจอร์ loft ฟีเจอร์ sweep เนี่ยครับ เพื่อใช้เป็น เส้นผ่านทางเดินนะครับ อย่างเช่นในตัวอย่างเนี่ยครับ ก็มาดูตัวอย่างก็ได้นะครับนี่ สเก็ตผมไปเลือก เราจะใช้ให้มี input ก็ได้นะครับ ช่วยเราง่ายอยู่เลย ผมก็กรอกไป ด้าน x สิบ y ศูนย์ z ศูนย์ enter ออกขึ้น x ศูนย์ z สิบ แต่ทางด้าน y นะครับ y สิบ ศูนย์ ทางด้านลบ z อีกสิบ เป็น นี่ครับคือ ทรี ดี Sketch แต่ส่วนใหญ่ ทรี ดี Sketch นะครับก็ต้องได้ใช้ร่วมกับ ทู ดี Sketch นะครับ เพราะว่าอย่างนี้เราก็ใช้คำสั่ง สวิตช์ไม่ได้นะครับ ก็อย่างเช่นตรงนี้ เนี่ยนะครับ ยกเว้นการสร้าง frame generator หรือว่า ประมาณนี้ครับ จะไม่ต้องใช้ ก็ยังต้องใช้หน้าแปลนสองมิติเข้าช่วยอยู่ดี แต่ในวิดีโอนี้นะครับ ผมจะให้ความสำคัญในเรื่อง ของ ทู ดี Sketch นะครับ เพราะว่าผม คิดว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ ผมจะข้อแนะนำในการใช้ ทู ดี Sketch นะครับ ก็หนึ่งในการสร้าง ทู ดี Sketch นะครับ เราสามารถ ใช้คำสั่ง ทู ดี Sketch ได้ โดยที่ใช้กับ เป็น planar face ของ part ต่างๆครับ คือหน้าแปลนที่เรียบของ part ต่างๆ หรือว่าจะเป็น พวก คำสั่ง Feature Work Plane ที่เป็นเรียบๆอย่างเงี้ยครับ ก็สามารถใช้ได้ดูตัวอย่างครับ ก็คือ ถ้าเป็นที่เรียบเราก็สามารถใช้ได้ สั่ง เนี่ยครับ หรือจะเป็น พวก work plane แบบนี้นะครับ ผมลองสเก็ตคร่าวๆก่อนนะครับ เนี่ยครับ ก็คือสรุป ข้อหนึ่งก็ อะไรที่มันเรียบๆก็ สามารถสเก็ตได้หมดนะครับ แต่ถ้าไม่เรียบล่ะ มันก็ได้ครับ แต่ต้องใช้ work plane เข้าช่วย เช่นตัวนี้ทรงกระบอกเนี่ยครับ เราจะ create ทู ดี sketch มันก็ไม่ได้นะครับ ได้เฉพาะหน้าแปลนด้านบนกระบอกและ ตรงหน้าเรียบตรงนี้นะครับ เราก็ใช้ work plane เข้าช่วยได้อยู่นะครับ เนี่ยครับ แล้วก็สเก็ตได้ ก็คือใช้ work plane เข้าช่วย ส่วน ข้อสองนะครับ การเลือกระนาบในการเขียนสเก็ตนะครับ การเลือกระนาบเดี๋ยวผมขึ้นไฟล์ใหม่นะครับ เมื่อเรากด Create ทรี ดี Sketch ปุ๊บจะมีระนาบให้เราเลือกนะครับ ในการเลือกระนาบ ควรเลือกให้เหมาะสมกับการหันเหของชิ้นงานนะครับ อย่างเช่นผมเอาเป็นพื้นเป็น เป็น x y แล้วก็สูงขึ้น เป็นแกน Z ตอนนี้ผมไม่ได้เปลี่ยนแล้ว ก็คือ เราสามารถเลือกระนาบเริ่มต้น ของ View Cube ได้ด้วยนะครับ ก็คือ คำสั่ง to application display view cube นะครับ ของผมผมจะเลือกเป็น x z ลบ y ส่วนด้าน top plane นะครับ top plane ก็จะเป็น x y บวก z ก็คือ เพื่อใช้ให้เหมาะสมกับการหันเหของชิ้นงานนะครับ ส่วนข้อสามการเลือกสร้างสเก็ตนะครับ ควรเลือกสร้างสเก็ตนะครับ ให้อยู่ตำแหน่ง origin นะครับ พวก center point x y plane x z plane y z plane พวกนี้นะครับ ก็อย่างเช่นเนี่ยครับ ผมเลือกตำแหน่งกึ่งกลางเมื่อกี้ ตามแกน ก็คือเวลาแก้ไขอะไร เราก็สามารถแก้ไขได้ง่าย ใช้ Workplane ในการอ้างอิงได้ง่าย และรวมถึงการ ใช้ในโหมดของ Assembly นะครับ ก็จะง่ายขึ้น ก็อย่างเช่นไอ้ตัวนี้นะครับ นะครับ ด้านนี้ผมจะสเก็ต ให้อยู่จุด origin นะครับ ส่วนตัวนี้ ไม่ได้อยู่ตรงจุด origin นะครับ เช่นผมจะ สร้างฟีเจอร์ จะทำขุดตรงกลาง ชิ้นงานเนี่ยครับ ผมก็ใช้แกนนี้อ้างอิงได้เลย นะครับแล้วก็สามารถใช้ หน้าแปลนจาก Origin นี้อ้างอิงได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นถ้าเราไม่ขึ้นตรง Origin นะครับ เราไม่สามารถอ้างอิงจากหน้าแปลนนี้นะครับ เราก็ต้องสร้าง Work Plane ซึ่งจะทำให้เสียเวลานิดนึง แต่ถ้าสำหรับมือใหม่ก็ อาจจะนานหน่อยนึงนะครับ ก็ นะครับ ก็สามารถลดเวลาในการทำงานนะครับ แล้วก็ใช้งานสะดวกสบาย กว่า ส่วนอีกข้อหนึ่งข้อสี่นะครับ การสร้างสเก็ตทุกครั้งนะครับ เราจำเป็นต้อง สร้างให้เป็น เนี่ยครับ สีเงิน สีเงินนี่ก็คือ สเก็ต fully constrained เราไม่สามารถ ย้ายได้ไปไหนนะครับ แต่ถ้าหากมัน มันเป็นสีเขียวแล้วเนี่ยครับ เราก็จะฟ้องว่าต้องการ three dimension นี้ นะครับ ข้อเสียของมันก็มันก็อาจสเก็ตได้นะครับ เป็นเขียวๆแต่มันก็เคลื่อนย้ายได้นะครับ เราอยากจะ ใช้ Show Degree Freedom นะครับ มันอาจจะมีปัญหาตรง ถ้าหากเราใช้ใน โหมด Assembly นะครับ หรือว่าการ Simulation ต่างๆนะครับ จำเป็นต้อง สเก็ตให้เป็น fully constrained สีเงินอันนี้ครับ มันทำให้เป็นนิสัยนะครับ ก็ควรสเก็ต แบบเขียวแบบนี้ อีกอันหนึ่ง ข้อห้านะครับ ควรสร้างหนึ่งสเก็ตนะครับต่อหนึ่งฟีเจอร์ แล้วก็ควรสร้างเป็นรูปทรงหน้าตัดง่ายๆนะครับ อย่างเช่นผมปึ๊บ เนี่ยครับผมสเก็ตผมก็จะทำหนึ่ง feature อันนี้ ถ้าทำจริงๆก็ต้องเป็น fully constraint นะครับ แต่นี่ผมทำเพื่อความรวดเร็วไปก่อน เนี่ยครับ ก็คือ ถ้าหากไปทำงานบริษัท เขาอาจจะมีข้อกำหนดแบบว่า ควรใช้สเก็ต หนึ่งสเก็ตต่อหนึ่ง feature อย่างเงี้ยครับ ก็คือมันจะง่ายต่อการตรวจสอบ feature ง่ายต่อการตรวจสอบสเก็ต แล้วก็ ข้อสุดท้ายนะครับ ในการสเก็ตที่ดีนะครับ ผมว่าควรมีการบังคับสเก็ตนะครับ ให้ครบ ไม่ว่าจะเป็นการบังคับด้วยรูปทรง ต่างๆ หรือว่าการบังคับด้วยขนาด หรือการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรนะครับเดี๋ยวดูตัวอย่างนะครับ ผมก็จะบังคับให้อยู่ตรง จุดตรงกลาง นะครับ นี่ก็คือการบังคับด้วย รูปทรง นี่มาแทนเจนนี่ ก็จะมีใช้ในคำสั่ง constraint นะครับ นะครับ ก็คือ การบังคับด้วยรูปทรงนะครับ อันนี้ก็ ตรงนี้ หาตรงนี้ ส่วนการบังคับด้วย ขนาดก็คือการให้ขนาดแบบนี้ครับ สี่สิบ ยี่สิบ แล้วก็จะมีคำสั่งตรงนี้นะครับจะเป็น value อย่างเดียว เป็น name เป็น expression นะครับ ตรงนี้ นี่คือการ บังคับด้วยขนาด ส่วนอีกการหนึ่ง การสร้างความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรนะครับ ก็อย่างเช่นด้านนี้ผมจะให้ด้านนี้เป็นสองเท่าของด้านนี้ ก็คือผมให้เป็นห้าสิบ ด้านนี้ก็ต้อง เราต้องมาแก้ด้วยเป็นยี่สิบห้าใช่ไหมครับ แต่ถ้าหากเราสร้างความสัมพันธ์ เราใช้ มุมนี้ด้านนี้อ้างอิงแล้วก็หารสอง ปึ๊บก็จะคลิก มาให้ เป็น value ดีกว่าครับ ผมเปลี่ยนค่าเป็นเจ็ดสิบห้า ด้านนี้ก็เป็น สามสิบเจ็ดจุดห้า สร้าง วงกลมตรงนี้ โอเค ผมให้ตัวนี้เป็น เจ็ดสิบห้าหารสองเพื่อให้อยู่ตรงกลาง ใช่ไหมครับ แล้วตัวนี้ สามสิบเจ็ด จุดเจ็ดห้าหารสอง ปึ๊บ ไปให้ขนาดเป็นยี่สิบ อย่างในสเก็ตนะครับเราก็ดูว่าอืมเป็น fully constraint แล้ว แต่ทีนี้มีปัญหานะครับแต่เราให้ถูกออกมาปุ๊บ สิบ แต่ถ้าเราต้องการ เปลี่ยนเป็น หนึ่งร้อย เนี่ยครับปัญหาก็เริ่มจะเกิดแล้วครับเนี่ย ถ้าเราไม่ใช้ constraint ช่วยบังคับ หรือว่าใช้ความสัมพันธ์ ระหว่างตัวแปรนะครับ แต่เราเนี่ย นะครับวงกลมก็ยังอยู่ไม่อยู่ตรงกลาง ดังนั้นการสเก็ตนะครับก็คือ ต้องใช้ร่วมกันทั้งสามอย่าง อืมซึ่งตัวนี้ผมก็อ้างอิงจากตัวนี้แล้วก็หารสอง ส่วนด้านนี้ ผมก็จะอ้างอิงตรงนี้แล้วก็หารสอง ปึ๊บ ก็อยู่ตรงกลางหรือว่าเราจะเปลี่ยนเป็นเท่าไหร่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัวนี้อยู่ตรงกลาง อันนี้คือการใช้ความสัมพันธ์ ระหว่างตัวแปรนะครับ แต่ผมไม่ใช้ความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปร ใช้ constraint นะครับ ถ้าตรงจุดนี้มันเป็น ถ้าเราสร้างบนจุดกึ่งกลางมันก็อยู่จุดกึ่งกลางนี้ตลอด นะครับถ้าเราเปลี่ยนเป็น เจ็ดสิบ อย่างที่บอกนะครับการสเก็ตเป็นสิ่งที่สำคัญ ในการ สร้างฟีเจอร์ต่างๆนะครับนั้นควร ทำความเข้าใจกับการสร้างสเก็ตแล้วก็คำสั่งเครื่องมือต่างๆ รวมถึงการใช้การบังคับสเก็ตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปด้วยรูปทรงหรือด้วยขนาดหรือการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรนะครับ เพื่อที่จะให้สเก็ต ไปดังใจนะครับเป็นไปดังที่เราต้องการ โอเคครับ วิดีโอนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้สวัสดีครับ